นี้เรามาเปรียบเทียบนะครับกข107นะครับ ซึ่งออกมานะครับจากร้านผู้รวบรวม นะครับ เห็นเพื่อนๆชาวนาโพสต์กันลงมานะครับ เป็น ตัวนี้ครับใบเขาไม่ค่อยห่อนะครับใบแบๆแล้วสีจางๆนะครับ อันนี้เป็น อีกตัวนะครับ ตัวของกรมการข้าวนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบห่อๆเหมือนปทุม นะครับ อันนี้ตอนที่เราซื้อมานะครับ ก็เขียน107เหมือนกัน นะครับ เรา แต่ตอนตกก้าเราก็ตกแยกนะครับ เสร็จแล้วแปลงนี้ ข้าวมีข้าวเสียมันเสียนะครับ เราก็เลย เอาอีกแปลงหนึ่งมาดำนะครับ ผลปรากฏก็จะเป็นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เพื่อนๆดู นะครับ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่ไม่ใช่ นะครับ ใบก็จะแบๆต้นสูงๆกว่า นะครับ แต่อายุใกล้เคียงอายุเท่ากันเลยนะครับ แล้วเนี่ยครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวแท้นะครับ ใบห่อๆอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดู นะครับ ก็จะมีลูกค้า นะครับสอบถามมา ว่าทำ107แล้วเวลามี พ่อค้าเมล็ดพันธุ์มาดู เขาบอกว่ามันไม่ใช่ นะครับ แล้วเขาก็ส่งรูปให้ผมมาดูนะครับ สรุปแล้วคือตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ นะครับ ใบเขาจะแบๆต้นสูงๆกว่า นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แปลงปทุมธานีหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่แปลงเมล็ดพันธุ์ นะครับ เป็นแปลงที่เพื่อนๆชาวนาหว่านขายลงสี นะครับ สิ่งที่เราจะสื่อก็คือให้เห็น นะครับว่ามันลักษณะ ใกล้เคียงกับ ตัวกข107นะครับ ใบเขาจะห่อๆนะครับ ตัวปทุมนะครับ สีของใบเข้มเหมือนกันเลย นะครับ เวลาออกก็ เห็นรวงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้นเขาจะสูงกว่านะครับ ตัวนี้สูงกว่า ตัว107นะครับ แล้วต้นเขาก็จะอ่อนนะครับทางด้านโน้นเห็น แล้วเริ่มล้มนะครับ ดูใบนะครับ ใบห่อเหมือน107เลยนะครับ
สนใจข้อมูลข่าวสารและสาระดีๆ ของทางร้านเราติดตามได้ที่
Facebook เพจชมพูนุชพันธุ์ข้าว และอีกหนึ่งช่องทาง YouTube ดอนชมพูนุชพันธุ์ข้าวขอบคุณ